เกิดอุบัติเหตุหนุ่มขี่รถจักรยานยนต์เสียหลักล้มโดนรถพ่วงทับร่างเสียชีวิตค่ะ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ พันตำรวจโทนฤปนาถ อัศดินเดชา สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหัวหิน ได้รับแจ้งจากหน่วยกู้ภัยตำรวจทางหลวงห้วยมงคลหัวหิน มีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ถูกรถพ่วง สิบแปด ล้อ เฉี่ยวชนเสียชีวิตที่เกิดเหตุบริเวณถนนบายพาสหัวหินปราณบุรี ช่วงหน้าตู้ตำรวจทางหลวงหัวหิน ตำบลทับใต้อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จึงรถตรวจสอบพร้อมด้วยรถพยาบาลหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างหัวหินธรรมสถาน ที่เกิดเหตุรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave สีน้ำเงินดำ หมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่รอเรือ สองศูนย์หกศูนย์ จังหวัดราชบุรี ล้มอยู่ข้างทาง ใกล้กันพบร่างผู้เสียชีวิต ทราบชื่อต่อมาคือนายสุภโชคสถานสถิต อายุ สี่สิบ ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ สองร้อยสิบ หมู่ เจ็ด ตำบลดอนกวย อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี สภาพศพถูกล้อหลังรถพ่วงทับช่วงบริเวณศีรษะเสียชีวิตที่เกิดเหตุทันที ห่างไปประมาณ หนึ่งร้อย เมตร พบรถพ่วง สิบแปด ล้อยี่ห้อสแกนเนียสีขาว หมายเลขทะเบียน เจ็ดสองศูนย์ห้าแปดแปด จังหวัดสงขลา ของนายตุลพักวงเพชร อายุ ยี่สิบแปด ปี สภาพล้อหลังมีคราบเลือดเต็มซุ้มล้อ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างหัวหินธรรมสถาน นำร่างผู้เสียชีวิตส่งโรงพยาบาลหัวหิน จากการสอบถามนายตุลพักคนขับรถ สิบแปด ล้อเล่าว่า ตนขับรถมากับเพื่อนอีกหลายคัน เพื่อที่จะนำปลากระป๋องที่รับมาจากจังหวัดปัตตานี นำไปส่งที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร แต่ก็มาถึงที่เกิดเหตุ ตนเห็นรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวขี่อยู่ริมถนน และเสียหลักล้มลง เลยทำให้ล้อหลังรถของตนทับเข้าที่ศีรษะของนายสุภโชคเข้าอย่างจัง จึงทำให้มีผู้เสียชีวิตดังกล่าว อย่างไรก็ตามทางพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหัวหิน อยู่ระหว่างสอบสวนคู่กรณี ถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้ต่อไป